สำหรับท่านแรกอยู่ตรงไหนผู้โชคดีท่านแรกของเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมีแก้วด้านหน้าให้นะเห็นไหมฮะเราจะให้ สลับแก้วจากด้านบนไปอยู่ด้านล่างนะครับจนกว่านะใจเย็นใจเย็นจนกว่าจะเจอคำว่ามามองนะฮะถึงจะหยุดได้นะครับเราต้องสลับไปสลับไปเรื่อยๆจนเจอคำว่ามามองนะ ไม่งงนะ ใจเย็น อย่าเพิ่งนะจนกว่าผมจะให้สัญญาณนะฮะแต่ว่าตอนนี้เพลงพร้อมแล้ว dance leader พร้อมแล้วน้องหญิงน้องวอพร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมคะน้องหญิงน้องวอ
warm หน่อยไหม warm หน่อยไหม
วอร์มก่อน
อ่ะเพลงมาเต้นมาฮะเอ้าเต้นตามเลยเต้นตาม dance leader ของเราเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดแล้วให้หยุดค้างปั๊บค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ปึ๊บอ่ะ1 2 3พร้อมเริ่มฮะจะคำว่ามองไปไปเร็วเร็วทีละใบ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 ค้างไว้นะฮะค้างไว้อย่าขยับนะอย่าขยับนะ ฮึบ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 ยังไม่เจอยัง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  อันนี้ไม่ได้แกล้งน้องใช่ไหมฮะไม่ได้แกล้งน้องเจอแล้วขยับได้
เก่งมาก
นี่อ่ะเพลงมาต่อฮะ เกมที่สอง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เต้นไปเต้นไปฮะระหว่างเต้นนะผมจะบอกถึงเกมที่สองนะฮะเกมที่สองเป็นเกมกลับไข่นั่นเองครับจะต้องกลับไข่ดาวบนกระทะให้ได้ติดต่อกัน5 ครั้งนะ กลับไข่ดาวบนกระทะเรามีกระทะให้เฮ้ย
อ้าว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 ซ้ายขวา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 อย่าหยุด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 โยโยโย อ้าวเพลงอยู่สักทีค่ะเฮ้
หยุด
ขออนุญาตค่ะ
อ่ะพลิกไข่ดาว อย่าขยับอย่าขยับนะฮะพลิกไข่ดาวให้ได้5 ครั้งครับ
ยกขาสูงๆค่ะลูก
ฮึบหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งพลิกพลิกเลยสองแล้วพลิกอีกสามสามสี่อีกครั้งนึง5 ครั้งโอเค อ่ะ music มาฮะ
ไป ชะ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 ซ้ายขวาเข้าออกเข้าออกเข้าออกกระโดดตบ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 
เกม
ชะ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 
อ่ะเกมต่อไปครับเป็นเกมอ่านคำยากนะฮะเราจะมีโจทย์คำยากให้นะครับ
อันนี้แอบให้พักง่ายๆคุณเหนื่อย
ให้พักง่ายๆเพราะเกมนี้อาจจะต้องยาวนิดนึง
เปล่ากูเหนื่อย
<laughs> เกมนี้อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงนะอ่านคำยากที่ผมจะตั้งโจทย์ให้นะครับพูดให้ถูกต้องทั้งหมด5 รอบด้วยกันนะฮะคำยากนั้นก็คือฟังให้ดีนะครับ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งครับ ขอ5 รอบแบบไม่ผิดอย่างรวดเร็ว
เพลงท่าขอเพลงท่า
เดี๋ยว อันนี้ไม่แกล้งกันใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งจริง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอย่างรวดเร็ว5 รอบฮะ
หมู
กุ้งหุงหุงหุงก่อนหุงหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อุ่ง
หุงหุง
หมูหมึกกุ้ง
หุง
หุง
อุ่น
อุ่นต้ม
ตุ๋นไปไหนตุ๋นไปไหน
หมูหมึกกุ้ง
หุง หุง
หุง
อุ่น
อุ่น
ตุ๋น
ตุ๋น
ต้ม
ต้ม
นึ่ง
นึ่ง
ขอห้ารอบ ขอห้ารอบขอห้ารอบอ่ะสามรอบลดให้เหลือสามรอบ
ตอนนี้น้องไม่เท่าไหร่ค่ะภูเขาแล้วไม่ได้แล้วค่ะลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หุง
หุงอุ่น
ตุ๋น
ตุ๋นต้มนึ่ง
อีกสอง
หมูหมึกกุ้งอุ่น
หุงหุง
หุง
หุงอุ่น
หุงอุ่นต้มนึ่ง
ตุ๋นไปไหนตุ๋นตุ๋น อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหมูหมึกกุ้งขอรอบซ้าย
หมูหมึกกุ้ง
หุง
หุง
อุ่น
อุ่นต้มนึ่ง
โอเค อ่ะ music มาต่อฮะ เฮ้ เฮ้ เกมต่อไปเป็นเกมคีบลูกปิงปองนะครับต้องคีบลูกปิงปองให้ได้10ลูกนะฮะ จากโถหนึ่งไปอีกโถหนึ่งนะครับขอ10ลูกดู dance leader เราเต้นต้น ไว้ลงไว้เลนกระจงกระจายหมดนะตอนนี้ เฮ้ เฮ้เอาเพลงหยุดแล้วค้างไว้จ้า ยอมใจท้าค้างจริงๆอ่ะมาเลยฮะ10ลูกเร็ว เร็ว10ลูกลูกแรกลูกแรกลูกแรก ตอนนี้น้องลุ้นไปด้วยนะน้องลุ้นไปด้วย ลูกแรกมาแล้ว เอาใจเย็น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  ใจเย็น ได้แล้วลูกหนึ่งฮะลูกสองไปแล้วลูกสองไปแล้วไม่ต้องกดดันนะทั้งฮอรอเราอยู่นะครับผมไม่ต้องกดดันฮะ
ยกไว้ค่ะยกไว้ค่ะ
สี่แล้วปึ๊บปึ๊บห้าแล้วห้าแล้ว ตอนนี้น้องเหงื่อแตกแล้วทำไมเราแกล้งน้องกันเหลือเกินนะฮะ
นี่ซ้อมแล้วนะคะ
นี่
ซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้วเนาะ
ซ้อมแล้วค่ะ
9ลูกแล้วลูกสุดท้าย ยัง ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเอ้ยโอเค เกมสุดท้ายเกมสุดท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้ว
ค่ะ รอก่อนแป๊บนึงค่ะให้กูหายใจก่อน
ขอแบบเต้นแบบเบาๆแบบ
เอาเบาๆนะ
บรอซ่าแบบบรอซ่าเบาๆ
ไหวไหมคะลูก โอเค
น้องหญิงขอหนักๆจ้ะ
เอาให้หมดด้วย
เอาให้หมดด้วย
ซ้ายขวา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 กระโดด
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ กระโดดกระโดด
กระโดด กระโดด
กระโดดกระโดด
กระโดดกระโดด
กระโดด
กระโดด
กระโดด หยุด
แล้ว
หยุด
แล้วบอกให้พอนะค่ะอยู่ท่าไหนดีคะเนี่ย
โอเคเกมต่อไปครับเกม flip bottle นะครับหรือว่าเกมหมุนวนให้ตั้งได้นะฮะโยนขวดแล้วก็ให้กลับมาตั้งเหมือนเดิมนะขอครั้งเดียวเท่านั้นพอครับ
เหนื่อยไหม หนูก็เหนื่อยค่ะลูก เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมโยคะมา
โยคะมา
เราต้องพักแบบโยคะ
ปึ๊บ
เพื่อผ่อนคลาย
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว โยนได้เลยฮะโยนให้กลับมาตั้งหัว
ขอโทษค่ะ
แล้วแบบเบาๆเบาๆเบา น้องแรงเหลือฮะ เบาๆเบาๆเบาๆขอครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอฟึบ ฟึบ ฟึบ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วฮะ ฮึบฮึบโอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ต้องกดดันทุกคนจ้องเราอยู่ฮะ ฮึบยังยังอีกยังขอครั้งเดียวขอครั้งเดียว ขอครั้งเดียวฮะ ฮึบฮึบเอ้ยยังยังโอ เค
เก่งมาก
ไม่เป็นไงบ้างฮะ เหนื่อยไหมฮะ
ขอบคุณนะคะ
อีกสัก10 เพลงดีไหมฮะ
ดีค่ะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้แดนลีดเดอร์ของเราด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำเต้นอยู่ที่ไหนผมจะได้ไม่ไปนะถ้าเต้นขนาดนี้นะฮะ ตอนนี้น้องๆเหนื่อยแล้วเราให้แบบเริ่มแบบอะไรง่ายๆพักผ่อนกันหน่อยไหม
ได้ครับ
อ๋อตอนนี้เริ่มหายใจไม่ทันแล้วนะดูน้องๆตอนนี้หายใจไม่ทันแล้วถามก่อนน้องหญิงแล้วก็น้องวอเป็นคนธรรมดาเป็นคนวาดรูปอยู่แล้วไหมฮะ
เอา
โหย
เรื่องวาดรูปนี่ผมบอกเลยผมถนัดมาก
จริงเหรอคือเริ่มสบายเลย
สบายเลย
แล้วน้องวอล่ะฮะเราวาดรูปเป็นไงฮะ
พอได้ครับพอ
พอได้ครับแต่แน่นอนฮะมามองทั้งทีเราจะไม่ให้วาดรูปธรรมดาครับเราจะให้ทั้งสองท่านปิดตาวาดรูปครับแล้วให้ผู้ร่วมสนุกทายว่าเป็นรูปอะไรฮะแต่เราจะมีโจทย์ให้นะเพราะฉะนั้นเราต้องหาผู้โชคดีก่อน5ท่านนะครับจากกล่อง lucky draw ของเราเลยนะฮะมาเลยฮะ รอดูเลยนะครับว่า lucky draw จะเป็นชื่อของใครขอ5ชื่อผู้โชคดีครับ ที่ไม่ซ้ำกับเกมที่แล้วนะขอเป็นไม่ซ้ำกับเกมที่แล้วแล้วกันนะฮะ มาครับท่านแรกครับผู้โชคดี โอ้โห อันนี้ลายเซ็นใช่ไหมฮะไม่ใช่ลายมือใช่ไหมฮะ คุณวัน วิภานะฮะวันวิภา เบอร์โทรศัพท์ 08539767 ตึ๊ดตึ๊ดฮะ มีไหมฮะนับหนึ่งครับ คุณวันวิภานับสองนะฮะ และ อยู่นะอยู่นะใช่นะใช่นะคุณวันวิภานะ เขาโอเคหน่อยเขาโอเคถ้าใช่เขาโอเคหน่อยโอเคนะ โอเค ท่านต่อไปครับ ยากแล้วทีนี้ยากแล้วทีมงานยากแล้วฮะคุณ เราต้องแกะตัวอักษรมานิดหนึ่ง คุณออน น้องออนช่วยอ่านได้ไหมฮะ เอาละตอนนี้ยากตอนนี้ละให้น้องหญิงช่วยด้วย ชื่อ
อรวรรณใช่ไหมครับ
อรวรรณมีไหม
อ้าวชื่อแม่ผม
เอาเหรอ ให้คุณแม่มาซื้อด้วยเหรอ โอ้คุณแม่มาด้วยเหรอฮะ
ไม่ครับชื่อจริงชื่อจริงผม อย่าไปไอ้นี่
เออไม่ได้นะ
ได้อรพันธ์เอ้ยแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นรอเรือสองตัว
ดูแล อยู่ไหมฮะ คุณอรพันธ์อรวรรณนับหนึ่ง ถูกไหมถูกไหม ชมไกลนะฮะอยู่ด้านหน้านี้เลยอยู่ด้านหน้านี้เลยท่านที่สอง ท่านที่สามครับผู้โชคดีครับคุณไพลินครับ คุณไพลิน อยู่ไหมนามสกุลคม นะฮะโอเคท่านที่สามอยู่ครับ ท่านที่สี่คุณเยาวรักษ์ครับ คุณเยาวรักษ์อยู่ไหมเอ่ยคุณเยาวรักษ์นามสกุลนะฮะพระลินันครับคุณเยาวรักษ์อยู่ด้านหลังนะฮะมาฮะแล้วก็ท่านสุดท้ายครับ ท่านที่ห้าครับคุณธนิตาเชียงแสนครับคุณธนิตาเชียงแสนครับ อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่เหรอ อันนี้เรารู้จักกันอยู่ใช่ไหมหรือว่าบอกให้เขาไม่อยู่ คุณธนิตาอยู่ไหม อยู่นะคุณธนิตาอยู่นะเชียงแสนนะ โอเคครบนะครบนะเดี๋ยวทีมงานช่วยเช็คให้ด้วยนะครับผู้โชคดีทั้ง5ท่านนะครับ อย่างที่บอกครับเกมนี้เป็นเกมปิดตาแล้วก็วาดภาพนะครับแล้วให้น้องหญิงน้องมอเนี่ยปิดตาแล้วก็ให้วาดรูปเรียงรูปนะฮะแล้วก็ให้ผู้โชคดีของเราเนี่ยทายว่าเป็นรูปอะไรนั่นเองนี่เขาได้เปรียบไหมน้องหญิงได้เปรียบไหม
โอ้ยได้เปรียบเลย
ชนะเห็นอยู่แล้ว ปิดตาก็ได้เปรียบเหรอ
ผมจะไปสู้อะไรเขาได้
จริงเหรอ เราไม่สู้เขาหน่อยเหรอ
ยอมแพ้เลย
เรายอมเขาเลยฮะยอมทุกเรื่องไหมฮะ อ๋อ มา ทีมงานเดี๋ยวขอภาพปิดตาแล้วก็กระดาษด้วยนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วอย่ายอมฮะเราต้องอย่ายอมต้องสู้เขาครับ ผู้โชคดีมาทั้ง5ท่านของเราเมื่อกี้นะครับที่เราบอกมาทั้ง5ชื่อเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโจทย์ก่อนให้ดูโจทย์ก่อนนะ เราจะวาดคนละรูปนะรูปแรกเดี๋ยวให้น้องหญิงวาดรูปนี้นะฮะ นี่แล้วก็อันนี้นะฮะน้องวอนะครับแล้วก็มาสลับกันน้องหญิงนะครับน้องวอแล้วก็น้องหญิงแบบนี้นะฮะผมว่าอันนี้ยากสุด ไม่เป็นไรถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราบอกโจทย์ให้อีกรอบหนึ่งนะขาดสองคนเมื่อกี้มีใครบ้างเอ่ยตอนนี้ มา3แล้วขาดอีก2เนาะงั้นเดี๋ยวเราจะจับใหม่แล้วนะฮะ เมื่อกี้มีด้านหน้านี้1ท่าน ขาดใครนะฮะ คุณวันวิสานะครับแล้วก็คุณไพรินนะครับ2ท่าน อยู่ไหมเอ่ย มาไหมฮะ คุณวันวิสามาแล้ว โอเคไหมฮะทีมงาน คุณไพรินมาแล้วเหลือคุณวันวิสานะฮะ คุณวันวิสานับหนึ่งนะครับ อยู่ด้านบนหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าเป็นตัวเองโบกเวกวายกรี๊ดได้นะครับผมไม่งั้นเราจะสลับผิดแล้วนะฮะคุณวันวิสานับ2นะครับ และ คุณ เธอไม่ส่งเสียงเธอไม่โวยวายเราไม่รู้ไง มาแล้ว อันนี้คุณกรี๊ดสุดเสียงแล้วอย่าลืมนะ เรายังอยู่ในกฎเดิมกันอยู่นะฮะกับ Social Distancing นะครับทุกท่านจะต้องสวมนะครับหน้ากากอนามัยนะครับหรือว่า face shield แล้วก็เว้นระยะห่างไว้ด้วยนะฮะนี่ของความร่วมมือทุกท่านเลยทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวบอกโจทย์ก่อนบอกโจทย์ของหยินของเราก่อนรูปนี้รูปแรกนะรูปนี้นะรูปนี้นะ โอเคนะ คนทายคนทาย ชั้นสองอย่าลืมใส่แมสด้วยนะชั้นสองชั้นสองอย่าลืมใส่แมสนะ อ๋อ ต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้ social distancing ของเรานะฮะขอให้ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมกับทำมามองให้ใส่แมสทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น1หรือชั้น2นะครับย้ำเลยนะฮะทั้งชั้น1และชั้น2เลยนะฮะ ผู้ทายอยู่ไหนผู้ทายอันนี้ผู้ทายคนแรกนะฮะ คิดว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงฮะกับรูปแรกคิดว่าคนทายจะทายถูกไหมฮะ
แน่นอนครับ
แน่นอนเลยเหรอ
ผิด
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราหยุดนะรูปแรกวาดได้เลยครับ ถ้าพอรู้แล้วสามารถพูดมาได้เลยนะว่าเป็นรูปอะไรนะฮะ อะไรอะอะไรพูดมาได้พูดมาได้เรื่อยๆพูดมาได้เรื่อยๆรูป
ลูกหมาแมว
ไม่ใช่ฮะยังไม่ใช่ฮะ
สิงโต
สิงโตถูกต้อง นี่คือสิงโตนะฮะน้องหยินนะครับผม พร้อมไหมฮะรูปต่อไปเดี๋ยวให้โจทย์ก่อนรูปนี้นะ ครับ นี่รูปต่อไปฮะเดี๋ยวให้น้องวอต่อเลยนะครับให้น้องหยินยืนพักก่อนยืนพักก่อน เราให้โจทย์ไปแล้ว ทำไมคนไทยถูกเร็วจังฮะ
บอกแล้วผมวาดรูปเก่งนะครับ
เราคิดว่าน้องวอวาดเป็นไงฮะ
โอ้ยคนนี้วาดรูปไม่ค่อยจะเป็นแล้วไหร่
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกัน มา ถ้ารู้ว่าเป็นอะไรสามารถพูดได้เลยนะฮะ เดี๋ยวกลับด้านนะปากกากลับด้านนะ อ่ะรู้แล้ววาดได้เลยฮะ รู้แล้วพูดมาได้เลยนะฮะพูดมาได้เรื่อยๆนะฮะ ต้นคริสต์มาสถูกต้อง เฮ้ย เร็วมากนะ เร็วมากนะนี่ดูผลงานตัวเองต้นคริสต์มาสนะฮะนี่ มีสายตาคมกันเล็กน้อยมีสายตาคมกันเล็กน้อยนะฮะ ดูโจทย์นิดนึงอันนี้นะฮะ คิดแล้ว เดี๋ยวน้องหยินวาดรูปนี้นะฮะเดี๋ยวน้องหยินวาดรูปนี้เราให้ดูไปพร้อมๆกัน ดูซิจะทายถูกไหมกับรูปนี้นะฮะ พร้อมแล้ววาดได้เลยนะฮะ คนไทยสามารถพูดมาได้เลยนะถ้ารู้ว่าเป็นรูปอะไรนะครับ หอยทากถูกต้อง ทำไมเร็วจังอ่ะ อันนี้คือยังแค่ม้วนปากกาเป็นวงกลมเองนะยังไม่ได้อะไร มาดูโจทย์ของน้องวอฮะรูปนี้นะฮะ หอยทากเร็วมากเลยนะฮะไม่ธรรมดา รูปนี้นะเดี๋ยวโจทย์ดูโจทย์ก่อน เอาแล้วเดี๋ยวให้ดูโจทย์ไปพร้อมๆกันนะฮะคือรูปนี้ที่น้องวอต้องวาดนะฮะ ยังไม่จดปากกาเลย วาดได้เลยนะถ้ารู้สามารถพูดมาได้เรื่อยๆเลย ปลาวาฬยังไม่ใช่ เอ้ย หอยทาย หอยทาย ยังไม่ใช่ ปลากระเบนถูกต้อง นี่มาดูปลากระเบนของเรานี่ เอาไหมเอารูปปลากระเบนไปเก็บไว้ที่บ้านเลยไหม เอาเลยเหรอรูปปลากระเบนก็เอาเหรอ มาถึงข้อสุดท้ายโจทย์คือนี้นะฮะน้องยิน พร้อมนะพร้อมนะ รู้สามารถพูดมาได้เรื่อยๆเลยนะฮะนี่ดูไปพร้อมกันนะฮะที่น้องหยินน้องวาดนะครับ พร้อมแล้ววาดได้เลยนะฮะ อะไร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  อะไรอ่ะ
พิซซ่า
พิซซ่าถูกต้อง เรียบร้อยครบแล้วนะฮะทั้ง5ภาพ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ไหนน้องหยินบอกว่าน้องวาดภาพไม่ได้ไง นี่ตอบเร็วมากเลยนะวาดปุ๊บพอตอบปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะฮะ ปุ๊บเหรอฮะ ชอบมากไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรนะปลากระเบนปลากระเบนที่ทายากมากนะหอยทากตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะจะวาดยังไงอันนี้คือแบบหมุนปากกาวงกลมตอบได้เลยเร็วมากจริงๆนะฮะความสามารถของทั้งคู่เลยเป็นไงฮะ ชื่นใจกันหรือยังครับผม ยังเหรอ ยังอีกเหรอ ยังให้น้องๆเราเล่นเป็น4 5 6 7 เกมเลยเหรอฮะ ใจแล้วใจร้ายกันเหลือเกินเลยนะฮะอ่ะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหหมดไป 3-4 เกมแล้วเหนื่อยกันหรือยังฮะ
สบายมาก
สบายมากงั้นเราอยู่กันถึงตี 2กันเลยดีไหมฮะ
ได้เลย
อ้าว
ได้แล้ว
ถ้าอยู่น้องวออยู่ผมก็อยู่ได้ฮะอยู่มาเนี่ยถามแฟนคลับดีกว่าอยู่ปะฮะ ตี 2ก็อยู่เหรอ มา6 โมงเช้าล่ะ อ่านหนังสืออ่านกันอย่างนี้ไหมเนี่ยไม่ อ่านหนังสือแป๊บเดียวหลับนะฮะแต่อยู่กันถึง6 โมงเช้าเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสนุกกันมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าต้องพูดเลยว่าถ้างานนี้ขาดนะฮะท่านนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผู้โชคดีของเราด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นผู้โชคดีที่บอกสวัสดีของเราซึ่งที่บอกมาชนะเกมสักครู่นี้ด้วยนะครับด้านหน้า อยากถ่ายรูปไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมีให้ถ่ายรูปกับน้องๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะครับ top spender นะฮะทั้ง10ท่านตรงนี้ได้ถ่ายรูปกับน้องแต่เราจะแบ่งเป็น 5-5 นะ 5-5 นะฮะ lucky draw เมื่อกี้อยู่ไหน lucky draw เมื่อกี้แยกไว้หรือยัง lucky draw แยกไว้แล้วนะ lucky draw นะฮะทั้ง5ท่านเอาแบ่งเป็น 5-5 นะเซตแรกมาก่อนเลยฮะ lucky draw นะครับเซตแรกเมื่อกี้ผู้โชคดีของเราอยากให้น้องๆสวม face shield สักนิดหนึ่งนะฮะ มาเลยนะฮะขอเป็นด้านล่างเนาะกับ social distancing ของเรานะฮะแล้วเดี๋ยวให้น้องๆยืนตรงนี้เลยนะครับ ตรงจุดเลยนะครับ เห็นไหมตากล้องเห็นไหมตากล้องสามารถบอกได้นะครับถ้าขยับซ้ายขวายังไงบอกได้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ยืนได้ครับยืนได้ครับยืนได้ครับ ตากล้องให้สัญญาณได้เลยนะครับ โอเค ขั้นต่อไปเลยฮะ มีช้อน